สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาอัปเดตข่าวของธนาคารกรุงไทย เตรียมเสนอขายตราสารแสดงสิทธิ์ในหลักทรัพย์ต่างประเทศ หรือว่า DR นะครับ จะเป็นยังไงนั้นไปชมกันในคลิปเลยครับ ถ้าให้พูดถึง DR หรือว่าหน่วยลงทุน DR เนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆ คนอาจจะยังไม่คุ้นเท่าไหร่ เพราะว่าในตลาดหุ้นไทยของเราเนี่ยก็มีเพียงเจ้าเดียวแล้วก็รุ่นเดียวเท่านั้นนะครับที่เขาออกมา นั่นก็คือของทางหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับ ก็เป็น DR ที่อิงกับในส่วนของดัชนีของตลาดหุ้นเวียดนาม ซึ่งตอนนี้ถ้าเราเข้าไปดูราคาของ DR ที่อิงตลาดหุ้นเวียดนามนะครับ เราจะพบว่าราคาก็ปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างดีมากๆเลยนะ ปัจจุบันเนี่ยราคาอยู่ที่ 37 บาท 25 สตางค์ต่อหุ้นนะครับ ซึ่งมันก็ปรับตัวขึ้นมาเป็นขาขึ้น ก็สอดคล้องกับตลาดหุ้นของเวียดนามที่มีความน่าสนใจนะครับในช่วงนี้ คำถามคือ DR คืออะไร เป็นหน่วยลงทุนแบบไหน สำหรับ DR เนี่ยก็ย่อมาจาก Depository Receipt นะครับ ซึ่งก็เป็นหลักทรัพย์ประเภทหนึ่งที่จดทะเบียนให้ซื้อขายได้เหมือนหุ้นเลย โดยที่ผู้ออก DR นะครับจะได้รับอนุญาตจากสำนักงานกลต. แล้วก็จะเป็นผู้ที่ซื้อหุ้นต่างประเทศมานะครับ แล้วก็เอามาเสนอขายให้กับนักลงทุนในประเทศไทยนะครับ เป็นสกุลเงินบาท โดยที่สัดส่วน 1 หุ้นอ้างอิงนะครับ เมื่อเทียบกับ DR ทางผู้ออก DR จะมีการกำหนดขึ้นนะครับ อย่างเช่น สมมติว่าหุ้นของ Apple นะครับ ราคาเงินบาทณปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 5,600 บาท ต่อหุ้นนะครับ สมมุติว่าผมเป็นผู้ออก DR ผมอาจจะกำหนดขึ้นมาว่า 500 DR ต่อ 1 หุ้น Apple เป็นต้นนะครับ โดยที่ความเสี่ยงหลักๆของ DR นะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของค่าเงินแต่ละประเทศที่มันไม่เท่ากันนะครับ ซึ่งมันก็มีโอกาสที่จะขาดทุนหรือมีกำไรก็ได้นะครับ แล้วก็ความผันผวนของธุรกิจนั้นๆด้วยอะไรประมาณนี้ สำหรับใครที่อยากจะศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ DR นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเป็นลิงก์เอาไว้ ให้เพื่อนๆลองเข้าไปดูแล้วกัน มันก็เป็นข้อมูลของทางเว็บ set.or.th นะครับ โอเค ทีนี้ในส่วนของข่าวนะครับ ที่ระบุว่าธนาคารกรุงไทยเตรียมเสนอขาย DR ที่อ้างอิงหุ้นเทคโนโลยีระดับโลกนะครับ อย่าง ALIBABA จำนวนทั้งหมดอยู่ที่ 2,000 ล้านหน่วย โดยที่ราคาที่คาดว่าจะเสนอขาย IPO นะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 4-8 บาทต่อหน่วย ซึ่งก็จะทำให้มูลค่าที่คาดว่าจะเสนอขายได้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 10,000 ล้านบาท และสัดส่วนของ DR นะครับ ก็จะอยู่ที่ 100 DR ต่อ 1 หุ้นอ้างอิง ซึ่งก็เป็นหุ้นของบริษัท ALIBABA Group ที่อยู่ในตลาดหุ้นฮ่องกง โดยที่ราคาเสนอขาย DR ครั้งแรกนะครับหรือว่า IPO เนี่ยจะทำการคำนวณจากราคาซื้อหลักทรัพย์ต่างประเทศทันทีที่ตลาดเปิดการซื้อขายณราคาเปิด
ทางผู้ออกตราสารก็จะทำการทยอยซื้อหลักทรัพย์ต่างประเทศเพิ่มเติม
ทั้งนี้นะครับถ้าเกิดว่าผู้ออกตราสารไม่สามารถซื้อหลักทรัพย์ต่างประเทศได้เพียงพอ
ในช่วงที่ตลาดหลักทรัพย์ต่างประเทศเปิดทำการซื้อขาย 1 ชั่วโมงแรก แปลงด้วยอัตราอ้างอิงของตราสาร แล้วก็อัตราการแลกเปลี่ยนสกุลเงินนั้นๆ แล้วก็นำมารวมค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ ก่อนที่จะมีการเฉลี่ยเพื่อหาราคา IPO นะครับของการขาย DR ในครั้งนี้ ซึ่งกรอบราคามันจะอยู่ที่ประมาณ 4-8 บาทต่อหน่วยนั่นเอง สำหรับเพื่อนๆไหนนะครับที่สนใจ DR ตัวนี้เขาก็จะเปิดให้จองซื้อ IPO นะครับวันที่ 14 ถึงวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2565 นี้ ผ่านทางบล.กรุงไทยซิมิโก้แล้วก็บล.ฟินันเซียไซลัดนะครับ โดยที่เงื่อนไขการจองนะครับก็คือขั้นต่ำ 2,000 หน่วย แล้วก็เพิ่มขึ้นครั้งละ 100 หน่วยนะ โดยที่ราคาจองเนี่ยเขาจะจองที่ราคา 8 บาทต่อหน่วยก่อนนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าส่วนต่างอะไรพวกนี้เดี๋ยวเขาก็จะมีการโอนคืนกลับมานั่นเอง ในส่วนของรายละเอียดต่างๆของ DR ตัวนี้นะครับ ผมจะทิ้งเป็นลิงก์เอาไว้ ให้เพื่อนๆเข้าไปดาวน์โหลดอ่านนะ มันเป็นหนังสือชี้ชวนของทางธนาคารกรุงไทยนะครับ ก็ลองเข้าไปดูได้นะสำหรับใครที่สนใจ DR ตัวนี้นะครับ หรือว่าใครอยากจะลงทุนกับหุ้นในต่างประเทศอะไรประมาณนี้นะครับ ลองเข้าไปดูแล้วกัน ใครที่สนใจบริษัท Alibaba Group นะครับ ก็ลองไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเนาะเกี่ยวกับ DR ตัวนี้ที่ทางธนาคารกรุงไทยนะครับ เขากำลังจะเสนอขาย IPO นะครับ โอเค ก็ไปดูนะ สำหรับคลิปนี้นะครับก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆใดที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติม ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผม ก็แอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ อัปเดตเพิ่มเติมหน่อยละกันนะครับ ณ ตอนนี้ตอนที่ผมกำลังทำคลิปอยู่ก็คือวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2565 ราคาของบริษัท Alibaba Group นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 120.40 เหรียญดอลลาร์ฮ่องกงนะครับ ซึ่งถ้าคิดเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ประมาณ 512 บาทถึง 13 บาทโดยประมาณนะครับ ในขณะที่ราคาของหุ้น Alibaba ที่อยู่ในตลาดหุ้นสหรัฐ ปัจจุบันก็ราคาประมาณ 123 เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ หรือคิดเป็นราคาเงินไทยก็ประมาณ 4,000 กว่าบาท แล้วก็ต้องขอขยายความอีกนิดนึงนะครับสำหรับหุ้น ALIBABA ที่อยู่ในตลาดฮ่องกงกับตลาดอเมริกาทำไมราคามันแตกต่างกันจังเลยนะครับ ต้องอธิบายแบบนี้ว่า หุ้น ALIBABA ที่อยู่ในตลาดฮ่องกงนะครับเขาจะคิดเป็นสัดส่วน 8 หุ้นต่อ 1 หุ้น ALIBABA ที่อยู่ในตลาดหุ้นอเมริกา ซึ่งพอเวลามันรวมกันแล้วนะครับ ก็จะใกล้เคียงหรือเท่ากันพอดีเลยนะครับ